นะครับดร.ต๋องอินเตอร์นะครับก็ยินดีที่รู้จักนะครับก่อนที่จะกดคลิกไปหน้าต่อไปหรือกดทิ้ง คลิปนี้นะครับอยากจะบอกว่าวันนี้ต้องยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ต้องขออภัยหลายท่านอาจจะถูกรบกวนนะครับจากโฆษณาตัวนี้หรืออาจจะถูกทักเข้าไปนะครับก็ต้องบอกว่าทุกช่องทางที่เรามีโอกาสเจอกันเนี่ยมันเป็นความโชคดีเลยนะครับผมเองก็ถูกทักแบบนี้ครับเมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้วนะครับจนเริ่มรู้จักคำว่าธุรกิจออนไลน์แต่วันนี้นะครับขอแนะนำนิดนึงครับดร.ต๋องอินเตอร์นะครับผู้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าเด็กดอยโกอินเตอร์นะครับหนังสือที่ชื่อว่าออนไลน์ช่วยชาตินะครับหนังสือที่ชื่อว่า ออนไลน์ช่วยชาติเล่มที่2และก็ชีวิตดีๆเที่ยวฟรีทั่วโลกนะครับทั้งหมดก็มีจำหน่ายที่ C1 Book นะครับ หลายท่านก็อาจจะติดตามชมนะครับจากรายการเพชรลามาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมเองทำธุรกิจออนไลน์นะครับ8 ปีรับผลลัพธ์เนี่ยเรียกว่า7 หลักต่อเดือนนะครับอยากรู้เคล็ดลับว่าเอ๊ะทำธุรกิจนี้ได้ยังไงนะครับเอาเป็นว่าติดตามเป็นเพื่อนหรือติดตามดูข้อมูลต่อจากคลิปนี้นะครับแล้วเรียนรู้ได้ยังไงนะครับต้องบอกว่ามันเป็นความโชคดีนะครับที่วันนี้เรามีวิกฤตที่ชื่อว่าโควิด -19 นะครับวิกฤตนี้ทำให้พวกเราสามารถนอนอยู่ที่บ้านและสร้างเงินสร้างรายได้จากมือถือได้นะครับโดยธุรกิจของผมนะครับตอนนี้นอนอยู่ที่บ้านนะครับใช้มือถือนะครับใช้มือถือนะครับหยิบขึ้นมานะครับสมาร์ทโฟนเรานี่แหละนะครับสมาร์ทโฟนนะครับที่เรามีอยู่นะครับมีแต่ค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตมีแต่ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อออนไลน์นะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับหลังจากที่ท่านตอบคำถามจบนะครับตอบคำถามจบที่ท่านจะได้คำถามต่อจากนี้นะครับดูให้จบนะครับ แล้วผมนะครับจะพาท่านเข้ามาเรียนรู้แบบออนไลน์ในมือถือที่เราเรียกว่า Line Call Meeting นะฮะเป็น Line กลุ่มนะครับแล้วก็สอนสดๆนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับตอนนี้เรามีการ เทรนนิ่งสอนทุกอย่างนะครับผ่านในมือถือทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่า สะดวกสบายมากๆท่านไม่ต้องไปเสี่ยงภัยกับโควิด -19 นะครับอยู่ที่บ้านเอามือถือขึ้นมาแล้วก็เคลียร์หน้าจอตามที่เราสอนนะครับผมมีการสอน 24 ชั่วโมงสอนแบบฟรีๆนะหลายคนเห็นหนังสือก็อยากรู้ว่าเคล็ดลับเนี่ยนะครับผมทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรอยากได้หนังสือใช่ไหมครับตอบคำถามให้จบทุกข้อนะครับแล้วส่งที่อยู่มาเดี๋ยวจะส่งมือ <laughs> ไม่ใช่มือถือจะส่งหนังสือหรือที่เคล็ดลับให้ท่านนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ อย่างละเอียด มีอะไรสามารถสอบถามได้นะครับจากใน Channel ของเราในรายกลุ่มของเรานะครับอย่าลืมโอกาสเหมือนไอติมนะครับไม่กินมันจะละลายและ วิกฤตนี้สร้างเงินแสนเงินล้านในอากาศได้นะครับงานประจำนอนทำที่บ้าน รายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับดูคลิปต่อไปนะครับสวัสดี